ดังนั้นสิ่งที่มันจะให้ประโยชน์กับคุณในคนที่สนใจพระเครื่องจริงๆที่อยากได้ตังค์จากพระเครื่องคุณต้องรู้จักพระแท้แล้วรู้จักหลายๆประเภทไม่ใช่เพ้อฝันนั่งรถขึ้นมานี่หาเซียนแล้วเขาก็บอกใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไอ้อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้เตรียมคำพูดมาไม่ทันได้พูดไม่ทันได้คุยพวกเราคนเล่นพระเรารู้ว่ามันไม่ได้ซื้อพระเองก็ไม่เคยเห็นเดินซื้อพระตามงานประกวดหรือเดินซื้อพระชาวบ้านอาศัยรับประกันสายตาจากเซียนที่เขาไปหามาให้มันก็ไม่แปลกที่จะโดนเซียนทุบไอ้พวกนี้พ่อแม่สอนมาดีอย่าลักเล็กขโมยน้อยมันก็เลยทำไงแอดมินลักใหญ่ขโมยเยอะอย่าลักเล็กขโมยน้อยคือความรู้มันไม่เท่าคนอื่นมันไม่เคยหาความรู้ไงมันก็เลยคิดว่าเฮ้ยสมเด็จตาแผ่นดินต้องเก๊สมเด็จก้างปลาต้องเก๊แน่สมเด็จสายวังต้องเก๊แน่เอาเรื่องนี้มาเล่นโอ๊ต บางแพโอ๊ต บางแพต้องดับที่ไหนได้เกิดกว่าเก่า พระมีแท้มีเก๊หาแท้ให้ได้ได้ตังค์อย่างที่ผมบอกอ่ะไอ้พูดหลักแสนหลักล้านอ่ะได้ตังค์ไหมล่ะแต่ว่าพระเครื่องเนี่ยพระบ้านหรือว่าพระราคาหลักพันเนี่ยคุณสามารถจะหาได้แล้วก็สามารถที่จะนำตังค์ตรงนั้นไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเทอมลูกค่าผ่อนรถความรู้ในการที่เราจะเอาไปหาพระเครื่องมาปล่อยเช่าให้กับเซียนพระทั้งประเทศไอ้หลักแสนหลักล้านนั้นมันปาฮีแต่เซียนพระทั้งประเทศที่คุณไปตลาดนัดพระเครื่องที่ไหนอ่ะคุณก็สามารถไปเปลี่ยนเป็นเงินได้อ่ะมันคือพระที่เขาเล่นกันตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักหลายพันหรือหลักหมื่นดังนั้นสิ่งที่มันจะให้ประโยชน์กับคุณในคนที่สนใจพระเครื่องจริงๆที่อยากได้ตังค์จากพระเครื่องคุณต้องรู้จักพระแท้แล้วรู้จักหลายๆประเภทแล้วรู้จักทุกองค์ที่มันเป็นตังค์ได้ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักพันหลักหลายพันหรือหลักหมื่นอันนั้นนะคุณสามารถไปเปลี่ยนเป็นเงินสดที่ตลาดพระเครื่องที่ไหนก็ได้ทั่วประเทศไม่ใช่เพ้อฝันนั่งรถขึ้นมานี่หาเซียนแล้วเขาก็บอกใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ไอ้อย่างนี้ยังใช้ไม่ได้เตรียมคำพูดมาไม่ทันได้พูดไม่ทันได้คุยอ่ะนะดูแป๊บหนึ่ง2 วิใช้ไม่ได้อ่ะนะเสียค่ารถค่าลาเสียเวลามากลับบ้านไปในความจริงของโลกของวงของพระเครื่องเนี่ยคือพระเครื่องอ่ะทุกประเภทที่เป็นพระแท้ตั้งแต่หลักร้อยยันถึงหลักพันหลักหลายพันหลักหมื่นหลายหมื่นหลักแสนหลักล้านคุณรู้จักให้เยอะดูแท้เก๊ให้ได้นั่นคือประโยชน์กับคุณแล้วผมมีหน้าที่ทำให้เพื่อนๆรู้จักพระมากที่สุดเพราะพระเครื่องมีทุกบ้านระหว่างดูไลฟ์ผมอะคุณไปหยิบเอาพระบนบ้านคุณอะพระที่อยู่บนหิ้งพระอยู่ในบนบ้านคุณอะเอาลงมาดูเผลอๆขณะที่รถจะโดนยึดบ้านจะโดนยึดลูกไม่มีค่าเทอมอาจจะช่วยคุณได้ผมไม่ชอบมันเพราะด้อยค่าเซียนพระรอบนอกหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นต้องคุยเป็นล้านเงินทิปคอนเทนต์พวกเราคนเล่นพระเรารู้ว่ามันไม่ได้ซื้อพระเองก็ไม่เคยเห็นเดินซื้อพระตามงานประกวดหรือเดินซื้อพระชาวบ้านอาศัยรับประกันสายตาจากเซียนที่เขาไปหามาให้มันก็ไม่แปลกที่จะโดนเซียนทุบมันซื้อเหรียญพ่อตาดไม่มีที่มาแต่กลับดูถูกพระที่เป็นกระสร้างถูกต้องตอนนี้ไม่ใช่แค่ทองคำแล้วที่มันจะโดนแรงกระแทกเนื้อเงินหลายเหรียญก็กำลังโดนอยู่เพราะพระเก๊เนี่ยส่วนมากเขาเก๊ เนื้อเงินกับเนื้อทองคำซึ่งเป็นโลหะที่นิ่มมีข่าวในอดีตนะเซียนพระเหล่านี้ทำพระเก๊ขึ้นมาเองสร้างสถานการณ์ว่ารับซื้อเองเอาเงินไม่มีที่มาที่ไปมาสร้างสถานการณ์ว่าซื้อแบบนี้หมายความว่าถ้าใครอยากจะยึดทรัพย์ก็ยึดพระเก๊เหล่านั้นไปซึ่งพระเก๊เหล่านั้นสร้างสตอรี่ไว้แล้วซื้อ3ล้าน5ล้าน10ล้านซึ่งจริงๆต้นทุนของเหรียญทำขึ้นมาเองก็ไม่กี่ตังค์นั่นเคยมีนิทานแบบนี้นะว่าเงินไม่มีที่มาที่ไปนะมาทำสตอรี่ซื้อพระอันนี้เท่านั้นล้านเท่านี้ล้านหมายความว่าถ้าใครอยากจะยึดก็มายึดพระเก๊นั้นไปซึ่งได้เปลี่ยนแปลงมูลค่าเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านไปแล้วเหรียญพ่อแช่มวัดนวลเนื้อทองคำเก๋ๆพร้อมมีบัตรก็มีครับฉะนั้นน่ะตอนนี้ใช้เนื้อทองคำเอามาหลอกขาย คือตอนนี้ถ้าจะทำความผิดรางวัลมันต้องใหญ่พอไม่งั้นคนเราจะปล้นร้านทองจะปล้นธนาคารคือถ้าคิดจะทำชั่วจะเสี่ยงกับความผิดแล้วรางวัลมันต้องใหญ่พอไอ้พวกนี้พ่อแม่สอนมาดีอย่าลักเล็กขโมยน้อยมันก็เลยทำไงแอดมินลักใหญ่ขโมยเยอะอย่าลักเล็กขโมยน้อยสุดท้ายก็กลัวว่าความผิดตัวเองจะเปิดเผยถ้าคนดูพระเป็นก็ทำลายทฤษฎีการดูพระหนังสือก็ใช้ไม่ได้ความเก่าก็ใช้ไม่ได้อะไรก็ใช้ไม่ได้ไม่มีอะไรใช้ได้เลยอะไรที่เป็นการดูพระจะทำให้คนดูพระเป็นแล้วรู้ว่าพระมันเก๊นี่มันต่อต้านหมดและที่สำคัญคือคนที่จะทำให้คนดูพระเป็นหรือเปิดโปงมันอย่างผมมันก็ต้องต่อต้านคือเรื่องปกติ ตอนนี้น่าสนใจเหรียญพระลุ่งลงยาเนื้อเงินน่าสนใจมากเหรียญหลายๆล้านนะบวมบวมเบอร์เบอร์ดีแท้นะฮะมันไลฟ์สดว่าเขาทั้งวันไปดูบ้าง ไม่ยอมรับความจริงสักทีวงการคือเขาไม่เล่นกันประเด็นน่ะเขาเล่นพระกันตามตำราตามหนังสือไม่ต้องไปยุ่งตีหนังสือเขาเก๊เขานี่มันจะรับแรงกระแทกไม่ไหวอะสิใครกันแน่ที่หาเรื่องเข้าตัวเขาเล่นพระตามหนังสือคือความรู้มันไม่เท่าคนอื่นมันไม่เคยหาความรู้ไงมันก็เลยคิดว่าเฮ้ยสมเด็จตาแผ่นดินต้องเก๊สมเด็จก้างปลาต้องเก๊แน่สมเด็จสายวังต้องเก๊แน่เอาเรื่องนี้มาเล่นโอ๊ต บางแพโอ๊ต บางแพต้องดับที่ไหนได้เกิดกว่าเก่าเพราะคนที่เขาอ่ะบรรพบุรุษของเขาอ่ะเป็นข้าราชการเป็นคนสำคัญที่ได้รับพระเครื่องเหล่านี้มาไว้ในบ้านประกอบกับคนที่เขาไม่ได้เอาแต่ขายพระเขาหาหนังสือหาตำรับตำราอ่านเนี่ยเขาอ่ะรู้ว่าอันไหนอ่ะเป็นพระที่มีประวัติการสร้างบ้างทุกเรื่องที่ไอ้พวกนี้มันออกมาแขวะแล้วมันง่าหงายเนี่ยเพราะมันไม่อ่านหนังสือหนังหาจริงๆแต่ละเรื่องที่ออกมาแขวะเนี่ยสุดท้ายก็หน้าหงายหงายเงิบเพราะอะไรก็มันรู้น้อยกว่าเขาอ่ะคือตอนเนี้ยการค้นคว้าหาหลักฐานหาข้อมูลเนี่ยสมัยก่อนจะไปหาที่ไหนต้องไปที่วัดไปถามคนเก่าคนแก่จากคำบอกเล่าถูกบ้างไม่ถูกบ้างสมัยนี้มีประวัติวัดมีราชกิจจามีหนังสือดิจิตอลมีร้านหนังสือถูกป่ะใน โซเชียลที่ผมพูดมาเนี่ยพวกมันไม่รู้หรอกเพราะมันไม่เคยสนใจความรู้มันก็แค่จำว่าอันไหนขายได้คราวนี้ไอ้พระที่ขายได้กันอยู่เนี่ยมันหมดไปแล้วแต่เล่นพระอย่างอื่นไม่เป็นไงสุดท้ายก็เล่นเก๊ซะเลยหรือบางทีก็โดนเซียนที่ไว้ใจต้มมาก็ไม่รู้ว่าเก๊มันเป็นกลไกอย่างหนึ่งผมบอกเลยจริงๆอะนะพระหลักล้านหมดพระหลักแสนต้องขยับขึ้นมาพระหลักแสนหมดพระหลักหมื่นต้องขยับขึ้นมาเป็นหลักแสนพระหลักหมื่นหมดไปหลักแสนแล้วพระหลักพันต้องขยับขึ้นมาทดแทนนี่มันคือกลไกของวงการพระแต่ปัจจุบันเนี่ยพระหลักล้านไม่หมดสักทีพระหลักแสนไม่หมดสักทีก็มันเอาเก๊มาขายปนกระแท้มันจะหมดได้ยังไงสุดท้ายกลไกของการขยับของพระเครื่องมันก็เป็นไปไม่ได้และไอ้คนที่เอาเก๊มาขายปนแท้โดยการออกบัตรมันคือคนกลุ่มไหนล่ะปัญหาของวงการพระเครื่องที่มันเดินเข้าไปข้างหน้าไม่ได้เซียนทั้งประเทศเนี่ยเดือดร้อนหมดมันคือคนกลุ่มไหนล่ะนะไปเจอว่าสมเด็จตาแผ่นดินที่เราเล่นกันเป็น2453มาจากกรมตำรวจจริงไหมอันนั้นน่ะผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่า2495นะท่านเผ่าสร้างปู่นาคเสกแล้วเนื้อเทียบเคียงได้กับพระปู่นาคอันนั้นชัดเจนพระเครื่องอ่ะมันไม่มีใครรู้หมดหรอกครับอย่างผมอ่ะพอเจอหนังสือเจอตำราผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้รู้หมดไม่ได้ตั้งตัวเป็นศาสดาผมก็แค่ต้องซื้อมาเยอะๆแล้วเอามาวิจัยว่าอันไหนที่มันเทียบเคียงได้กับเนื้อพระปู่นาคอันไหนที่เทียบเคียงได้กับเนื้อพระปู่ภูอันไหนเทียบเคียงได้กับเนื้อสมเด็จโตเราไม่มีใครเป็นศาสดาหรอกครับถูกไหมฮะแต่ถ้าเราวิจัยเราซื้อพามาเยอะๆนะเรามีเยอะๆแล้วเอาอันนั้นไปเทียบเคียงกับพระปู่นาคเทียบเคียงกับพระปู่ภูเทียบเคียงกับสมเด็จโตเราก็จะได้คำตอบแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรทำก็คืออะไรนะไปตีหนังสือที่เขาถ่ายทำภาพพระจากในวัดระฆังว่าเก๊ไปลามปามคนทำหนังสือคนระดับคุณวิมลยิ้มละไมบก.การเงินไทยรัฐว่าเล่นพระเก๊ทำหนังสือมาขายพระเก๊เข้าตัวทุกวันนี้ก็เข้าตัวอยู่ พระเครื่องมีราคาเพราะความโลภของคนบางทีบางคนก็เชื่อเขาเรียกนะซื้อคนไงไว้ใจคนไม่รู้ว่าเขาตั้งใจมาต้ม นี่ก็อย่างวันนี้มานี่อย่างนี้ที่ลงนี้คือชาติเนื้อสูตรวัดระฆังไหมเนื้อเหมือนปูภูอ่ะเนี่ยเนื้อเหมือนพระปูภู นะเซียนูบางแคบอกชาติผลิตจากอะไรพวกนี้เป็นสีจากแร่ซึ่งมีมากและใช้มาก่อนในประเทศจีนเนี่ยชาติแดงๆเนี่ยเป็นวัสดุที่เขาทำมาจากแร่ที่เป็นสีแดงมีใช้มาก่อนในประเทศจีนก็เหมือนยางรักเนี่ยมีใช้มาก่อนในเมืองจีนจึงเป็นของที่มีราคาสูงและหายากในอดีตเห็นแล้วนะด้านหลังนะเดี๋ยวดูด้านข้างก่อนเก่ากว่าระฆัง100 ปีไหมเก่ากว่าพระสดปากน้ำไหมเนื้อเหมือนพระปู่ภูวัดอินไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแร่อะไรแต่รู้ว่าชาติเนี่ยมันนำเข้ามาจากจีนนะจีนเขาใช้ก่อนนะไม่รู้ว่าแร่อะไรในประเทศเขาที่เอาขึ้นมาบดแล้วเป็นสีแดงเอานะรู้ว่านะชาติหน้าตาเป็นอย่างนี้พอเรายังไม่ต้องรู้ลึกว่าเป็นแร่อะไรหรอกฮะเนื้อพระเนี่ยเป็น100 ปีไหมก่อนเป็น100 ปีเห็นป่ะแล้วเวลาหันหลังมานี่ก้างปลาเก่าไหมชาติทำมาจากแร่ซินาบาแปลว่าเลือดมังกร เป็นก้อนนำมาบดเนี่ยมันคือเห็นไหมยุคนี้ของการศึกษาพระมันไปถึงขนาดไหนแล้วยังจะนั่งอยู่ในกะลาติดแอร์แล้วก็คิดว่าคนต้องเชื่อต้องซื้อพระมันอยู่ได้ไม่ใช่แล้วสมเด็จฝั่งก้างปลาที่จะได้สตังค์อ่ะมันคือแบบนี้แล้วพอเวลาเนื้อพระเก่าไปดูความเก่าของก้างปลาไอ้คนไม่รู้อะไรก็บอกก้างปลาไม่ย่อยสลายเลยกระดูกอะฟอสซิลมันย่อยสลายที่ไหนล่ะไม่งั้นโครงกระดูกของคนฝังอยู่ใต้ดินมันจะยังอยู่หรือเห็นไหมพระเนี่ยถ้าไม่มีแท้ของเก๊ไม่มีทำขึ้นมาเลียนแบบหรอกไอ้ที่เอามาทำคลิปกันอยู่อะหน้าตาแบบนี้ไหมวันนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นสมเด็จหลังก้างปลาที่ลงชาติโบราณเนื้อกับพระปู่ภู แล้วแขวนแบบนี้ผมเชื่อนะก้างปลาเป็นปริศนาธรรมเพราะสมเด็จท่านเนี่ย เป็นผู้ที่มีปริศนาธรรมเหนือบุคคลอื่น นะเหมือนที่ฝรั่งมาถามอะว่านะ จุดศูนย์กลางของโลกอยู่ตรงไหนนะสมเด็จโตก็ให้ฝรั่งนะเอาไม้ปักลงไปบนพื้นแล้วบอกเนี่ยจุดศูนย์กลางของโลกไม่เชื่อเนี่ยก็ลองเดินจากจุดเนี้ยวัดไปแล้วก็วนรอบโลกมาที่จุดเดิมอะมันเท่ากันไหม ท่านเป็นอัจฉริยะครับสมเด็จโตดังนั้นกุศโลบายต่างๆที่ท่านได้นะปุษาวิสัชนากับรัชกาลที่4เนี่ยนะดังนั้นปริศนาธรรมของสมเด็จหลังก้างปลาถ้าไม่เป็นปริศนาธรรมที่สำคัญต่อมาในยุคของพระพุทธโฆษาจารย์เจริญสายวังคงไม่สร้างผมเอาว่ายุคปู่นาคก็มีสร้าง นี่เห็นไหมเนื้อแบบนี้มีคนรับซื้อ 10,000 แล้วหายากผมบอกไงสมเด็จหลังก้างปลาหายากกว่าตาแผ่นดินอย่างพระสมเด็จแบบนี้ปีอะไรดูเนื้อแบบนี้พระปีอะไร นะการตั้งอยู่ดับไปผมก็พูดจริงๆนะบางทีอะก้างปลาเนี่ยเหมือนการให้รู้จักให้ปลงนี่ครับเนื้อแบบนี้คือพระปี95หลวงปู่นาคหันหลังมาเห็นไหมประทับหลังตาแผ่นดินนี่ก็ไม่ใช่พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์3ชั้นอกกระบอกด้วยนี่อย่างเนื้อแบบนี้เนื้อเดียวกันเลยเข้าใจง่ายพลิกหลังมาประทับหลังตราแผ่นดินแบบนี้สตาร์ทนี่ถ้าเนื้อแบบนี้ของเรา 2,000 คนที่ดูพระเป็นก็รู้เนี่ยปี 2495นี่อันนั้น95อันนี้เก่ากว่าอันนี้ปู่นาค 2500 อันนี้พระหลวงปู่นาคปี 2500 ใช่สมเด็จโตเคยถือคบเพลิงกลางวันไปหาเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์เป็นปริศนาธรรมปลดความลำบากใจที่ท่านน่ะโดนยุให้ก่อการปฏิวัติหรือยึดอำนาจเนี่ยพอท่านเห็นสมเด็จโตท่านก็ล้มลงกราบสาบานว่าสาบานต่อสมเด็จโตว่าจะไม่ก่อการยึดอำนาจรัชกาลที่5นั่นแหละครับพอท่านน่ะสาบานกับพระลูกน้องก็ยุไม่ได้ อันนี้คือพระปู่นาคที่ในอดีตลงหนังสือเล่นหากัน อันนี้เป็นปี 2500 มีสร้าง 2500 มีสร้าง 2506 ถ้าขายของดีจริงไม่เห็นรวยปังๆแบบบอยเลยคุณผมจนมากเลยคุณเคยนับตังค์เขาเหรอหรือเขาเอาตังค์มาช่วยจ่ายค่าน้ำค่ารถค่าบ้านให้คุณเหรอแหม นะ ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกชาวบ้านเขาหลอกว่ารวยโอเคเอารวยก็รวยอย่ามายุ่งกับผมเลยผมนะผมคนไม่มีกระตังนะไม่มีกระตังนี่นะยังโดนยืมขนาดนี้ถ้าบอกมีกระตังนี่จะขนาดไหนนี่อ่ะอันนี้ก็คือฝังตะกรุดแบบนี้เห็นไหมแล้วแบบอันนี้เก่ากว่าไหมเก่ากว่าไหมอันนี้เก่ากว่าเยอะลงชาติแบบนี้ก็เหมือนลงรักลงชาติก็เหมือนพระรัตนะสมัยก่อนนั่นแหละ ไปดูพระดีกว่าอันนี้สายวังแบบนี้ก็ได้ตังนะส่งมานะรักคนรวยหลงไหลได้ปลื้มในทรัพย์สมบัติคนอื่นแล้วก็ด้อยค่าตัวเองนี่ไงคนมันถึงสร้างภาพมาหลอกไงอ่ะอันนี้เรียกว่าดินโป่งเหลืองนี่สายวังดินโป่งเหลืองนี่แบบเนี้ยหามาได้ตังค์เชื่อผมอันนี้จะเรียกว่าได้ตังค์แน่ๆ